สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับเกม Sakura School Simulator กันนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเลี้ยงลูกหนึ่งวันเลยนั่นเองค่ะ มา เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะพาเด็กๆนะคะ ย้ายไปที่บ้านใหม่กันค่ะ มาดูกันว่าบ้านใหม่นะคะ มันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรานะคะจะพานี่เลย เดี๋ยวเรานะคะ จะพาไปบ้านใหม่ของเรานั่นเอง อันนี้คือบ้านมันไม่พอบ้านมันเล็กนิดเดียวนะ แล้วเราก็จะพาไปบ้านใหม่กัน มาดูกันว่าบ้านใหม่เราเป็นยังไงนะ คือบ้านใหม่ก็จะเป็นประมาณแบบสไตล์เรียบง่ายสไตล์คุณหนูนะคะ ไปไปไปอ่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านใหม่ของเราแล้วคือบ้านตัวนี้เลยนะ คือเราสั่งให้เขานะคะใส่เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันว่าจะเรียบร้อยไหม มาดูกันก่อนไปไปไปพาทัวร์กันจ๋ำปุ๊บไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระเด็นไปไหนแล้วอะเกมมันติดบั๊กค่ะทุกคนอูเกมมันติดบั๊กอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหน อุ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวขอแก้บั๊กนี้แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน คือแบบบั๊กเนี้ย ไป แคลรี่ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปอันนั้นเจ้าหนูน้อยก่อน ไป แล้วตัวผู้ชายจะหนีไปไหนอ่ะ หนีไปไหน มันหนีไปไหนคะทุกคน โอเค เราก็แก้บั๊กนี้สำเร็จแล้วนะ ไปไปไป เดี๋ยวเราไปสำรวจเฟอร์นิเจอร์กันว่าเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ ครบยังนะ ไปไปไป มีห้องไหนที่ยังขาดแคลนบ้าง อู้อันนี้เหรอ อู้อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะ มีหมอน มีทีวี มีอะไรเลย และต่อไปแล้วเหรอ คือแบบเป็นห้องสไตล์คุณหนูอะคือแบบก็ยังไม่ได้ซื้อของเล่นมาเลยนะ ยังไม่ได้ซื้อของเล่นมาให้เจ้าเด็กเลยอู้นี่เป็นห้องอาบน้ำนั่นเองค่ะ แบบเป็นห้องน้ำนะ แล้วก็ตรงนี้เลยขึ้นไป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 ปึ๊บ โอ้อันนี้เป็นเตียงนอนของพ่อกับแม่นะ แล้วก็ต้องมี อุ้ยอันนี้เป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะ อันนี้นะเป็นห้องนอนเด็ก นี่ เลย เป็นห้องนอนเด็กมีโมบายด้วย มีเป็ดด้วย อันนี้เป็นเปียโนสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ขวดโหลนี่วางประดับตกแต่งเฉยๆ แล้วไมค์ตัวนี้นะคะ จะเป็นไมค์ของเด็กให้เด็กเล่นนั่นเองนะ ก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่าก็คือมันเป็นบ้านสไตล์คุณหนูเนาะ ก็เลยแบบเป็นบ้านที่เราเพิ่งย้ายเข้ามานะ ก็เลยยังไม่มีพวกของเล่นอะไรเลย มา เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะไปทำการสั่งซื้อแบบเร่งด่วนนะคะ เพื่อมาเสริมแต่งตรงที่แบบมันขาดแคลนไปนะ อย่างเช่นของเล่นเด็กอะมีของเล่นน้อยมากๆเลย เพราะว่าเราเพิ่งย้ายบ้านใหม่มาเลย มีของเล่นแค่นิดเดียวไป เดี๋ยวไปกันว่าเราจะเอาของเล่นอะไรใส่ดีนะคะ คือแบบของเล่นอะหายากมากเลย โอ้รู้แล้วทำเอาส้มมาทำเป็น pop it ค่ะ มามามานี่เลย นี่เลย มาเดี๋ยวขอขยายยักษ์ก่อน ขยายให้มันใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็ไปปรับให้มันเป็นปุ่มแบบนี้ แล้วก็ตั้งค่าแสงและเงาอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็เลือกสีเลย สีชมพู มา เดี๋ยวเราขอปรับให้มันแบบหนาขึ้นนิดนึง คือแบบ นี่ไงได้เป็นปุ่ม pop it แล้วประมาณนี้เลยนะ เป็นปุ่ม pop it ประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะทำอะไรกันอีกดีอะเป็น pop it ใหญ่ๆ เพราะว่าเด็กไง เด็กอะมือแบบมันไม่ค่อยถนัดอันเล็กนะคะ ไป เดี๋ยวเรามาคิดกันดีกว่าว่าเราจะเสริมอะไรต่อดี อันนี้มีตู้เย็นนะคะ เป็นไมโครเวฟ มีไมโครเวฟ อันนี้เป็นแบบเป็นห้องครัวเล็กๆนะ เพราะว่ายังไม่มีอะไรเข้ามา มา แล้วก็ไปสั่งซื้อของเล่นอันใหม่กัน เดี๋ยวเราจะคิดว่าเรามีเป็ดน้อยแล้วนะของเล่นอะของเล่นแล้วก็มีไมโครโฟนแล้วก็มี pop it ใช่ไหมขอเพิ่มเป็นอะไรกันดีนะ อืมนี่ไงเป็นของเล่นขวดนมนะ เป็นขวดนม อุ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ขวดนม โอเคเดี๋ยวเราก็จะเลือกอะไรกันดีอะ มามามาเดี๋ยวเราขอกดเลือกนายผนวดแอลนะคะ เพราะว่ามันจะได้รวมๆของทั้งหมดเลยนะ อุ้ยพอดดีกว่าเป็นของเล่นหม้อสำหรับเด็กไงเด็กแบบทำอาหารอะไรอย่างนี้นะ เป็นสีนี้เลยเป็นคล้ายๆกับหม้อดินเผานะ เดี๋ยวก่อนเอาประมาณนี้ คือแบบมันก็เลือกยากอยู่นะ ไป คล้ายๆเป็นหม้อดินเผานะ หรือว่าถ้ามันเป็นแบบไม่ค่อยออกเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องเอากันอุ้ยมันเปลี่ยนตรงน้ำซุปค่ะทุกคน ไปงั้นเราก็ไปทำแบบอื่นก็ได้นะ เป็นบ้านบาร์บี้ บ้านบาร์บี้ บ้านบาร์บี้ แล้วก็ลบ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 เป็นบ้านบาร์บี้เลย เป็นบ้านบาร์บี้สำหรับเด็กเลยนะ นี่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นบ้าน คือมีเป็ดน้อยวางอยู่หน้าบ้านด้วย โอ้บ้านบาร์บี้ แล้วก็เอาอะไรใส่อีกดีนะ เป็นเก้าอี้สำหรับเด็กไหมมันไม่ใช่ของเล่นน่ะ เอาอะไรใส่ดีนะ เอาอะไรใส่ดีคะทุกคน เลือกยากอ่ะ อืม แค่นี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าบ้านเราเพิ่งย้ายมานะ ไปเจ้าเด็กดื้อเจ้าเด็กดื้อ เด็กซน เด็กซน เด็กดื้อนะ ไป หนูไปนอนได้แล้วลูก หนูไปนอนก่อน ทำไมทำไมให้แม่ไปนอนล่ะหนู แม่ไปนอนทำไมอ่ะ ให้เด็กนั่งไม่ใช่เหรอเขาให้เด็กเขาให้เด็กนอน ไป อุ้มหนู ก็นี่ไง อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมาก ดูสิ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ น้องอูแบบน่ารักมาก แล้วก็ทิ้งใส่ชุดน่ารักมากเลยนะ ดูสิ คืออันนี้ก็จะเป็นของแบบสไตล์เรียบๆง่ายๆนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาเสริมกันอีกสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย